วิทย์สามฤดูสวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะพามาชิม ส้มตำที่
เห็นไหมมีการ
แซ่บสวยเวอร์วังอลังการที่สุดในเชียงรายนะครับ
แกนเรื่องอินเทอร์เน็ตแกน
นี่ครับ ชื่อร้านอะไรครับเจ๊
ส้มตำบัวลอยค่ะ
ส้มตำบัวลอยนะครับ เอ้าทำไมถึงเป็นส้มตำบัวลอยอะครับ
เขาชื่อไงคะ
อ๋อ นี่ครับ ผมเห็นเจ๊ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ แกแบบ
ตั้งแต่สมัยขี่จักรยานแล้ว
ไม่นะแบกเขาเรียกแบก หาบอะหาบกระตาครับ
ค่ะ
หาบกระตะ
กระตะหาบตะกร้าใช่
ตะกร้าบัวลอย
คือต้อง
ภาษาไทยเขาไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ
<laughs> คือต้องสวยด้วยอดทนด้วยก็คือถึกนั่นแหละครับนี่ครับเดี๋ยวนี่เดี๋ยวดูลีลาดูลีลาครับ
ต้องสวยด้วยอดทนด้วย อึดด้วยนะคะ
เยอะไปค่ะ
ใครมาเชียงรายนะครับ ต้องมาลองนะครับ ส้มตำส้มตำบัวลอยใช่ครับ นี่ครับ
แต่อยู่ที่เนี่ยค่ะคือไม่เคยทาน
ปกติวิ่งเส้นไหนอะครับ
แถวในเมืองนี่แหละค่ะ
อ๋อ ถ้าเจอนี่คือเรียกได้เลยนะครับ
ค่ะอยู่ข้างถนนเจอได้ข้างถนน
<laughs> นี่นะครับ ดูลีลาดูลีลา คอสตูมแต่ละวันไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหมครับ
หน่อย
เป็นไงล่ะ นี่ครับ ดูเจ๊กระตำครับ
ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ
ตำอะไรขายดีที่สุดอะครับ
เนี่ยค่ะตำปูปลาร้าเนี่ยค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นนี่แหละค่ะตำมะละกอนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ตำมะละกอตำมะม่วงลองมานะคะ
ตำมะม่วงลองมา
ตำแตงมาค่ะตำถั่วมาค่ะ
แต่ยังไม่เคยตำลูกค้าใช่ไหมครับ
ตำลูกค้าแล้วแต่กรณีว่าเงินเยอะขนาดไหน
เงินในบัญชีหนาผ้าหลุดนะครับ คอนเซปต์ครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่ครับ นี่ดูเครื่องปรุงดูเครื่องปรุง
เพื่อนผมจากขับรถไล่ตามอยู่ตะกี้เนี่ย กำลังโพสต์เนี่ย
<laughs> นี่ มีใจดีนะครับ ถ้าแม่ค้าถูกใจลูกค้านี่แกมีแจกตังค์นะครับ หยิบไปได้เลยครับหนึ่งก้านนะครับ เมื่อกี้ผมลองสั่งปูปลาร้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันครับว่า จะอร่อย พริกสิบเม็ดไหมนะครับ